วันนี้มาตรวจรถ QC ขั้นตอนสุดท้ายเตรียมส่งมอบรถให้กับพี่อาร์ตนะครับ ที่เห็นเติมอยู่เนี่ยไม่ใช่เบียร์ขาวนะครับ ในโลกนี้มีแต่เบียร์ดำแต่น้ำมีฟองอย่างนี้ก็คือใส่ซันไลต์นั่นเองนะครับ ไว้ขจัดคราบมันเวลาแมลงบินชนกระจกหน้านะครับ เติมน้ำสำหรับฉีดกระจก เรียบร้อย ส่วนน้องแบงก์ก็กำลังรื้อดูว่าทำไม ไฟหน้าซ้ายมันไม่ติดอ่ะติดเรียบร้อยแล้วครับขั้วมันหลวมนิดหน่อยอันนี้จัดการได้ไม่เป็นปัญหา หลังจากนั้นก็มาดูความพร้อมอื่นๆ เมื่อวานเนี่ยที่ลูกค้ามาดูรถเนี่ยก็สังเกตเห็นว่ามันมีคราบน้ำยาหม้อน้ำเนี่ยหยดอยู่นะครับ แล้วมาตรวจสอบดูอีกครั้งหนึ่งปรากฏว่าเข็มขัด รัดหม้อน้ำเนี่ย ตัวล่างเนี่ยมันขยื่นมันรัดไม่ตรงตำแหน่งนะครับ อันนี้ผมก็จะใช้น้ำเนี่ยล้างคราบน้ำยาหม้อน้ำออกไปก่อน ตอนนี้ขยับเข็มขัดรัดให้ตรงตำแหน่งเรียบร้อยแล้ว ก็น้องแบงค์อีกเหมือนเคยที่ช่วยขยับนะครับ เดี๋ยวพอล้างน้ำยาหม้อน้ำออกไปไม่ให้มันเปื้อนแล้วเนี่ยเดี๋ยวไปวิ่งให้น้ำมันหายไปนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันว่ายังหยดอยู่ไหม ส่วนหลอดไฟหลังขวาไม่ติดอีกแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะไปจัดการซะทีเดียวเลย แต่ก่อนที่จะไปก็มาเช็คความพร้อมอื่นๆกันก่อนนะครับ น้ำมันเครื่องโอเคอยู่ในระดับสีก็สวยดี น้ำมันเกียร์อันนี้ก็ถ่ายให้แล้วก็ใสแจ๋วนะครับ แล้วก็มาดูอีกครั้งหนึ่งรายการที่เราปรับสภาพไปแล้ว อย่างเช่น พวกกรองอากาศแบบเนี้ยแล้วก็มาเช็คดูอีกทีว่ามันเปลี่ยนไปแล้วเปลี่ยนจริงเปล่าอ่ะแหวกดูดิ ขาวจั๊ว <laughs> อย่างนี้ใช้ได้ยาวๆนะครับ แล้วก็มาดูพวกของเหลวอื่นๆนะครับ ที่เราบอกว่าเปลี่ยนแล้วไม่ว่าจะเป็นพวกน้ำยาหม้อน้ำท่อทางต่างๆ เข็มขัดมันรัดแน่นไหม เดี๋ยวจะเหมือนไอตัวข้างล่างนะครับ ก็มา QC อีกรอบหนึ่ง น้ำมันเบรกก็ดีนะครับ อยู่ในระดับสีใสกิ้ง ไม่มีคราบน้ำมันรั่วเยิ้มหยดย้อยนะครับ สภาพสมบูรณ์ท่อยางท่ออากาศทุกอย่างสมบูรณ์ แผงรังผึ้งหน้าหม้อน้ำไม่มีล้ม ไม่มีหินติดกระเด็นกระดอนไม่มีนะครับ นี่ก็เทสขับจริงเลย เดี๋ยวไปไล่ไอ้คราบน้ำยาหม้อน้ำที่มันเปื้อนๆออกด้วยนะครับ ไปวิ่งดูดิว่าระบบระบายความร้อนเป็นไงบ้างนะครับ แต่ก่อนออกตัวก็มาเช็คระบบไฟฟ้า เลย ไหนๆก็จะเอาไปขับแล้วเนาะก็เช็คระบบไฟฟ้าทุกอย่างทำงานได้ปกติ ไป test กัน แล้วก็เดี๋ยวลวดไปเปลี่ยนหลอดไฟ หลังที่อู่น้องโกด้วยนะครับขับขี่ดีครับ นุ่มช่วงล่างดีพวงมาลัยฟรีกลับได้โอเค ทุกอย่างปกติเกียร์เปลี่ยน 1 2 3 4 ปกตินะครับ ตามที่เห็นหน้าจอเรือนไมล์เลย นะจ๊ะ แล้วก็เรื่องของความร้อน ก็ปกติดีครับ นี่ขับระยะทางพอสมควรแหละเป็น 10 กิโลนะครับ ความร้อนอยู่ในระดับที่ดี ไม่มีปัญหา อ่ะนี่มาถึงร้านน้องโกแล้วก็เดี๋ยวจัดการให้น้องเขาเปลี่ยนหลอดไฟหลังขวาสักนิดหนึ่ง เรียบร้อยแล้วแจ่มตอนนี้ไฟติดครบหมดแล้วนะครับทั้งหน้าทั้งหลังทุกอย่างเรื่องไฟนี่สำคัญนะถ้าเกิดว่าไม่ดูเรื่องไฟเนี่ยบางทีขับกลางค่ำกลางคืนคนเขามองไม่เห็นเขานึกว่ามอเตอร์ไซค์เดี๋ยวมา สวนมาบวกเราเอาอย่างนี้ก็ไม่ดี อันนี้หลังจากจบที่อู่โกแล้วกลับมาก็มาตรวจเช็คอีกทีว่าพอวิ่งไปน้ำมันไหลออกไปหมดแล้วอ่ะหมายถึงว่าน้ำที่ตะกี้เราเทล้างน้ำยาหม้อน้ำอ่ะมันไหลออกไปหมดแล้วแล้วมันมีน้ำยาหม้อน้ำของใหม่มันยังหยดไหมล่ะ มาดูแล้วหลังจากที่ปรับเข็มขัดรัดแน่นไม่มีน้ำยาหยดแล้วนะครับอย่างนี้ลูกค้าสบายใจได้หายห่วงหายห่วงเลยใช้ยาวใช้ยาวสุดท้ายก็มาดูเรื่องอุปกรณ์ประจำรถนะครับแม่แรงอยู่นี่ฝั่งหลังซ้ายนะจ๊ะ แล้วก็มาดูด้านใต้อ่ะตัวนี้เป็นตัวสำหรับขันแม่แรงนะครับ แล้วก็ข้างใต้มียางอะไหล่โอ้นี่ original เลยออกจากห้างมาก็เส้นนี้เลยนะครับแล้วก็มีตัวขอลากจูงมีบล็อกขันล้อมีถุงเครื่องมือทุกอย่างครบ อย่างนี้ก็ถือว่าจบใช้ได้นะครับ พอเราตรวจรถเรียบร้อยเสร็จแล้วเราก็จะทำรายการให้กับลูกค้านะครับในรายละเอียดทุกๆอย่างเลยที่เราตรวจซึ่งเดิมทีรถคันนี้ก็ปรับสภาพถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำมันเบรกน้ำมัน power น้ำยาหม้อน้ำเปลี่ยนผ้าเบรกหน้าเปลี่ยนลูกปืนล้อเปลี่ยนกรองแอร์กรองอากาศก็คือทำให้หมดแล้วซึ่งเราก็จะเขียนลงแบบฟอร์มตัวหนึ่งนะครับที่จะให้ลูกค้าเอาไปด้วยรวมถึงเรื่องของเอกสารพรบภาษีประกันภัยน้ำมันทุกอย่างเลยว่าต้องเช็คครั้งต่อไปเมื่อไหร่ก็เป็นแบบฟอร์มตัวนี้นะครับแต่นี่ผมยังเขียนไม่ครบนะก็ยังมีเรื่องรายละเอียดเอกสารอยู่ที่เดี๋ยวต้องไปเขียนเพิ่มยังไงก็ต้องขอบคุณพี่อาร์ตกับครอบครัวด้วยนะครับที่ไว้ใจให้เราดูแลก็จัดไปครับดูแลให้เต็มที่ครับขอบคุณครับ